อาการปวดต้นคอไม่ได้เป็นข้อบ่งชี้ว่าคุณต้องเป็นความดันโลหิตสูง อาการปวดต้นคอหรือปวดท้ายทอยเป็นอาการเบื้องต้นของโรคความดันโลหิตสูง แต่ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นความดันโลหิตสูงแล้วต้องปวดต้นคอ และถ้าคุณหยุดกินยาความดัน และมีอาการปวดต้นคอ คุณต้องหาสาเหตุ อย่างน้อยๆคุณต้องไปวัดความดันดูว่าความดันคุณหลังจากหยุดยาแล้วเนี่ยมันดีขึ้นไหม หรือมันยังสูงอยู่ หรือมันยังคงที่ยังต่ำอยู่ อาการปวดต้นคออย่างที่บอก อาการปวดต้นคอมีหลายแบบมาก หนึ่ง ปวดจากกระดูกทับเส้น ปวดจากกระดูกทับเส้น สอง ปวดจากกล้ามเนื้อ เนี่ยค่ะ ปวดจากกระดูกต้นคอตรงเนี้ยมันทับกัน เนี่ยตรงเนี้ยมันทับกัน และก็มันชาไหม ปวดมันชาป่ะ ถ้าปวดชาหรือปวดแล้วคอแข็งนะคะ หรือปวดแล้วเนี่ยรู้สึกว่าก้มคอไม่ได้ หรือปวดแล้วมันแค่ตึงๆ มันเป็นที่กล้ามเนื้อ เป็นที่เอ็น หรือเป็นที่กระดูก เพราะฉะนั้นการวินิจฉัยว่าแค่คุณบอกว่าคุณปวดต้นคอ เราต้องรู้สาเหตุว่ามันเกิดจากกล้ามเนื้อ เกิดจากเอ็น เกิดจากกระดูกทับเส้นหรือเปล่า ไม่ยากค่ะ กดติดตามนะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะเฉลยว่าอาการปวดเหล่านี้เราจะแยกได้อย่างไรว่า หนึ่ง ปวดกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อมันตึง เอียงคอ กล้ามเนื้อตึง หรือว่าเหล่ หรือว่าตาเรา โทษที ตาเราเข ตาเราสั้นยาวไม่เท่ากัน หรือเราชอบมองฝั่งนี้ เรามองดูทีวีเนี่ย บางคนนอนมองดูทีวีหรือนอนดูอย่างเงี้ย มันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อ แต่ปวดกระดูกจะต่างจากปวดกล้ามเนื้อ ปวดเอ็น กับปวดกระดูก หรือมีการทับไอ้กระดูกต้นคอมีการทับกันแล้ว จะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นมีสามอย่าง แค่คุณบอกว่าปวดต้นคอ การวินิจฉัยโรคยังแบ่งออกเป็นสามสเต็ป กดติดตามไว้เดี๋ยวจะเฉลยค่ะ